สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเรามาพบกับรายการ Club Fun Day ค่ะ
ซันเดย์ค่ะ
คอร์ดค่ะ
ห้อยค่ะ
ก็วันนี้นะคะเราจะมีออกมาถ่ายทำกันนอกสถานที่เนาะเพราะว่าได้แบบว่าก็มีแบบอะไรอะเขาเรียกว่าอะไรอะที่มันเป็นอะไรวะ
ค่าไฟตัดนะคะ
เออ
<laughs> คือพอดีว่าไม่ได้จ่ายค่าไฟในออฟฟิศนะคะเขาก็เลยไม่ให้อยู่
เขินอะ ห้อยอย่าพูดมากไปอายเขาอะค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเป็น topic อะไรคะห้อย
ก็จะเป็น topic ที่เกี่ยวกับระบบสารสนเทศนะคะ ซึ่งจะมีท่านผู้ชมทางบ้านแนะนำมา เพราะว่าเห็นบอกว่าเออเรียนแล้วแบบไม่ค่อยเข้าใจค่ะ หรือไม่ก็อาจจะไม่ตั้งใจเรียนก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
เจ็บสิวอะ
เจ็บสิ โอเค
เรามาเข้าเรื่องอะไรดีกว่าค่ะ
พี่ขอพี่ขอเออเดี๋ยวเดี๋ยวนอกเรื่องแป๊บหนึ่งได้ข่าวว่ามีชื่อนอกวงการเหรอคะ ชื่อในชื่อในวงการภาษาจีนเรียกเรียกว่าอะไรคะ
เซ็งเลือกขอกค่ะ
อ่าน่ารัก
ห้อยแหมห้อยเล่นแต่เราห้อยก็มีห้อยชื่ออะไรห้อยบอกเขาไป
ของห้อยของห้อยเป็นภาษาเกาหลีนะ
อืมอย่า
อินเตอร์ของเขาเป็นฟังดีๆนะน้องห้อยจุง
<laughs> ทำไมพูดเบาจัง
อุ๊ยเขินอะเขินอะโอเคเราเข้าเรื่องกันเลยนะคะ
โอเค โอเคโอเคเข้าเรื่องกันเลย
ก็สำหรับระบบสารสนเทศนะคะ ที่เรารู้กันอยู่ก็จะมีตัวหลักๆเลยก็จะมีเป็นพวก input นะคะ processing output แล้วก็จะมีตัว feedback นะคะ input นะคะก็จะเป็นการรวบรวมจัดเตรียมข้อมูลต่างๆนะคะ processing ก็จะจะเป็นการปรับเปลี่ยนข้อมูลคำคำนวณ การเปรียบเทียบ แล้วก็การประมวลผลนะคะ output ก็จะเป็นผลที่จะแสดงออกมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพเอกสารหรือรายงานนะคะ feedback ก็จะเป็นข้อผิดพลาดหรือปัญหาที่เกี่ยวข้องนะคะ ซึ่งจะทำให้ต้องเอ่อย้อนกลับมาแล้วก็เป็น processing processing อีกรอบหนึ่งนะคะค่ะสำหรับออองค์ประกอบหลักๆนะคะ ก็จะมีเป็นฮาร์ดแวร์นะคะ ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆ จะเป็นเช่น จอคีย์บอร์ด เป็นเส์นะคะ ซอฟต์แวร์ก็จะเป็นโปรแกรมสั่งการต่างๆนะคะ User เป็นผู้ใช้งานแล้วก็ผู้ปฏิบัติการค่ะ Data Information ก็จะเป็นข้อมูลต่างๆนะคะ Produce นะคะ เป็นขั้นตอนและวิธีการปฏิบัติงานค่ะ Network นะคะ จะเป็นการเชื่อมระบบนะคะ จะมีอินเทอร์เน็ตนะคะ Intranet แล้วก็ Extranet ค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นระบบสารสนเทศค่ะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น หก ชนิดด้วยกันนะคะ ก็จะมีระบบสนับสนุนผู้บริหารระดับสูงค่ะ ระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการ ระบบสนับสนุนการตัดสินใจ ระบบผู้ชำนาญการ ระบบสำนักงาน แล้วก็ระบบประมวลผลรายการธุรกรรมข้อมูลค่ะ ซึ่งระบบสารสนเทศต่างๆ ก็จะแบ่งแยกย่อยไปอีกนะคะ ก็จะเป็นระบบสารสนเทศสำหรับผู้กำหนดกลยุทธ์ค่ะสำหรับผู้บริหารสำหรับผู้ชำนาญ แล้วก็สำหรับผู้ปฏิบัติการนะคะ ซึ่ง ระบบสารสนเทศต่างๆเนี่ยก็จะมีวิธีใช้แตกต่างกันออกไปค่ะ
ค่ะสำหรับระบบสารสนเทศรูปอื่นๆนะคะ ก็จะมีเป็น ไอ เอส เอส นะคะ ซึ่งจะมีเป็น สอง ตัวด้วยกันนะคะ คือ เอ ไอ ซึ่งเป็นระบบอัจฉริยะ แล้วก็เป็น อี เอส นะคะ ซึ่งจะเป็นระบบที่ใช้ง่ายมากนะคะ เอ่อจะมีเป็น โอ เอส เอส นะคะ Office Automation System ค่ะสำหรับเอ่อการ การใช้ของพนักงานธุรกรรมนะคะ เค เอ็ม เอส นะคะ Knowledge Management System นะคะ หนาวเนาะ
ฉันหนาวหนูพี่ชาย
แล้วก็ ไอ โอ เอส ค่ะ ค่ะสำหรับระบบสารสนเทศทางธุรกิจนะคะ แล้วก็จะแบ่งย่อยออกไปนะคะ จะมีระบบสารสนเทศด้านการผลิตและการดำเนินงานนะคะ ระบบสารสนเทศด้านบัญชีค่ะ การตลาด การเงิน ทรัพยากรบุคคล แล้วก็การขนส่งค่ะ โดยเริ่มนะคะก็จะเป็นระบบสารสนเทศทางการบัญชีนะคะ ซึ่งจะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ เป็นบัญชีการเงินค่ะ แล้วก็เป็นการบัญชีบริหารนะคะ ซึ่งจะมีลักษณะคือให้ความสัมพันธ์กับการจัดการสารสนเทศการบัญชีนะคะ แล้วก็มีความยืดหยุ่นและสามารถปรับให้สอดคล้องกับความต้องการของการใช้งานได้ค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นระบบสารสนเทศด้านการเงินค่ะ ซึ่งมันจะเป็นเกี่ยวกับการจัดการเงินสดหมุนเวียนนะคะ ว่าถ้าธุรกิจของคุณเนี่ยขาดเงินทุนก็อาจจะก่อให้เกิดทั้งปัญหาทางตรงแล้วก็ทางอ้อมได้ การจัดการทางการเงินเนี่ยก็จะมีหน้าที่ด้วยกันสามหน้าที่นะคะ ก็คือการจัดการด้านการเงิน การพยากรณ์ แล้วก็การควบคุมทางการเงินค่ะ ส่วนเทคโนโลยีด้านการเงินเนี่ยก็จะแบ่งแยกย่อยไปอีก ก็จะเป็นโปรแกรมสำหรับลูกทางการเงิน ก็จะเป็นแบบว่าซอฟต์แวร์เชิงพาณิชย์ประเภทหนึ่งอะค่ะ ระบบประยุกต์อีคอมเมิร์ซก็จะเป็นระบบการจัดการสกุลเงินทางต่างประเทศ การทำเหมืองข้อมูลทางการเงิน เทคโนโลยีด้านการชำระรับชำระหนี้ก็จะมีบัตรเครดิต บัตรเดบิตอะไรที่พวกคุณใช้กันนั่นแหละค่ะ ต่อไปนะคะ ระบบสารสนเทศการบัญชีเนี่ย แล้วก็ระบบสารสนเทศด้านการเงินมันจะมีความสัมพันธ์กันค่ะ โดยนักการเงินเนี่ยจะนำตัวเลขทางการบัญชีมาประมวลผลได้ตามต้องการ เพื่อให้ได้ข้อมูลสนับสนุนการตัดสินใจทางการเงินได้ค่ะ ต่อไปพี่เหนื่อย
เหนื่อยเนาะ
ต่อไปนะคะเป็นระบบสารสนเทศด้านการตลาดค่ะ การตลาดเนี่ยจะเป็นหน้าที่สำคัญหนึ่งของธุรกิจเลยนะคะ เพราะว่าการตลาดจะมีรับผิดชอบในการกระจายสินค้า บริการไปสู่ลูกค้า ปกติเนี่ยการตัดสินใจทางการตลาดเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการจัดส่วนผสมทางการตลาดด้วยนะคะ การตลาดก็จะแบ่งแยกย่อยไปอีกนะคะ ว่าเป็นระบบสารสนเทศสำหรับการขาย ก็จะมีการสนับสนุนการวิเคราะห์ แล้วก็การวิเคราะห์การขาย วิเคราะห์ลูกค้าค่ะ แล้วก็เป็นการระบบสารสนเทศสำหรับการวิจัยตลาดนะคะ ก็จะแบ่งแยกย่อยไปอีกว่า คุณวิจัยลูกค้า คุณวิจัยตลาด แล้วก็เป็นระบบสารสนเทศสำหรับการส่งเสริมการขาย ระบบสารสนเทศสำหรับผลิตภัณฑ์และบริการ ระบบสารสนเทศสำหรับการพยากรณ์การขาย ระบบสารสนเทศสารสนเทศ <laughs> สารสนเทศการวางแผนกำไร ระบบสารสนเทศสำหรับการกำหนดราคาค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายระบบสารสนเทศสำหรับการควบคุมค่าใช้จ่ายค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นระบบสารสนเทศด้านการผลิตและการดำเนินงานค่ะ ซึ่งระบบเนี้ยมันจะเป็นการแปรรูปทรัพยากรค่ะ ให้ออกมาเป็นสินค้าที่พร้อมวางจำหน่ายเลย โดยผู้ผลิตเนี่ยก็ต้องพยากรณ์วัตถุดิบให้มีปริมาณที่ตรงกับความต้องการของลูกค้านะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นระบบสารสนเทศด้านทรัพยากรการบุคคลค่ะ เป็นการบริหารงานเนี่ยบุคคลให้สนับสนุนการดำเนินงาน ตั้งแต่การวางแผนการจ้างงานพัฒนาให้ระบบมันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นต่อไปนะคะ เทคโนโลยีเนี่ยที่เรามาใช้บริหารทรัพยากรมนุษย์เนี่ยก็จะมีโปรแกรมบันทึกการเวลาการทำงานเข้าออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โปรแกรมการจ่ายเงินเดือน แล้วก็โปรแกรมการบริหารงานด้านมนุษย์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็ต้องไม่ไม่อะไรวะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับเรื่องระบบสารสนเทศนะคะ พักชมโฆษณาสักครู่หนึ่งค่ะ เสื้อกันหนาวตาสีแหบ ใส่ได้ <laughs> ใส่ดี ใส่สามที เสื้อเป็นรูเลย เสื้อเป็นรู ถ้าคุณโทรมาภายในสิบนาทีนี้ เราเสนอขายคุณในราคา สามพัน บาท แต่ถ้าคุณไม่โทรมาเลย โรงเกลือ สามสิบ บาท โทรมาหาเราสิคะ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ สี่เจ็ด แล้วโทรมานะคะ เราก็กลับมาพบกับรายการนะคะ Club Fun Day ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะในช่วงที่สองนะคะ
สำหรับวันนี้ค่ะท่านผู้ชมเนี่ยก็คงได้รับความรู้ข่าวสารจากพวกเราสองคนไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ซึ่งในวันนี้เนี่ย คอร์ดกับห้อยอ่ะก็มีคำถามมาถามเพื่อนๆทางบ้านนะคะ เกี่ยวกับตัวอย่างการนำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศไปใช้นะคะ ให้เกิดประโยชน์มีระบบอะไรบ้างคะให้ยกตัวอย่างมาสามระบบนะคะ
ค่ะสำหรับในธุรกิจนะคะ
สำหรับคนที่โฟนอินเข้ามาคนแรกนะคะ เราก็จะมีและตอบถูกเนี่ยเราก็จะมีของรางวัลให้นะคะ เป็น gift voucher นะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะ ตลาดไทยเมืองใหม่นะคะ
ค่ะเราเดี๋ยวเรามารอสายหน้าไมค์กันเลยนะคะ
กิ้ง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 เฮ้ยมีคนโทรมาแก ไม่รู้โทรมาทวงหนี้หรือเปล่านะโอเค
รับรับเร็วรับ
รับ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อผูค่ะพี่
โทรมาทำไมคะเนี่ย
เอ่อคงมาตอบคำถามที่พี่อยากได้ร้อยหนึ่ง
เฮ้ยจริงเหรอเอาไปทำอะไรอะแก
อุ้ย มีคนอยากได้
ซื้อของพี่ตลาดไทยเมืองใหม่
ซื้ออะไรซื้ออะไรคะซื้ออะไร
อ๋อ
พี่ไม่ต้องรู้ก็ได้มั้ง
โอเคค่ะผู้ผู้ผู้ตอบคำถามพี่มาเลยเมื่อกี้พี่ถามคำถามว่าอะไรนะ
ขอทัวร์คำถามอีกรอบแล้วกัน
อ่าทวนคำถามพี่เหลือห้าสิบบาทนะบอกเลย
ยอมไม่เอ่ยยอมไม่เอ่ย
อ่ะยอมก็ได้จำไม่ได้
ห้อยทวนคำถาม
โอเคก็จะเป็นคำถามว่า เราจะมีเอ่อจะขอตัวอย่างเกี่ยวกับการนำระบบสารสนเทศไปใช้ในธุรกิจ
หน้าจอจ้ะ
อ๋อพี่ อันแรกอันแรกเป็นธุรกิจการบินพี่แบบ สารสนเทศนี้ใช้ตั้งแต่แบบการควบคุมโดยหอบังคับการตั้งแต่แบบการจอดการขึ้นของเครื่องบินรวมไปถึงแบบการจองตั๋วอะไรอย่างนี้
สุดยอด
อันที่สองก็เป็นแบบธุรกิจธนาคารซึ่งแบบว่าเอาเทคโนโลยีอะมาพัฒนาให้แบบว่าแข่งขันโดยกับคู่แข่งเพราะว่าการแข่งขันกับธนาคารในคู่แข่งอะสูงมากก็เลยก็เลยเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาพัฒนาแข่งกับคู่แข่ง
น้องดูมึนๆนะ
พี่ พี่สามารถเอาไปปล้นธนาคารได้ไหมอะ
อันนี้ก็แล้วแต่พี่นะ
อ่าเรื่องติดคุกซะแล้วหอย
ไออันนึงก็เป็น อุตสาหกรรมในแบบเทคโนโลยีในในอุตสาหกรรมก็คือเอาไปพัฒนาเกี่ยวกับ การพัฒนารูปแบบของสินค้าให้แบบใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยจะได้ขายได้ดีๆอืมประมาณนี้แหละ
เป็นคำตอบสุดท้ายเนี่ยค่ะน้องผู
สุดท้ายค่ะพี่
สุดท้ายก็รับไปเลยค่ะ gift voucher ห้าสิบบาทนะคะตลาดไทยเมืองใหม่ค่ะตบมือสามทีค่ะ
ยินดีด้วยนะคะสำหรับน้องผู
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการ Club Fun Day ของเราก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะหวังว่าคงจะเจอห้อยกับขอนได้นะคะถ้าเจอก็อย่าทำลายร่างกายหรือเปล่า <laughs> โอเคค่ะ
เขินนะไม่ต้องทักก็ได้
สำหรับ เออสำหรับวันนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะไปละค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย